สวัสดีครับ พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อค่ะ มีโอกาสได้มาถวายอาหารปู่ตาผาขาวล่ะครับ ภูมิเจ้าที่เนาะครับเนาะครับปกปักรักษา อยู่ทงไฮ่ทงนานี่แหละครับ เพิ่นก็ให้มาหลายงวดแล้วครับงวดที่แล้วก็คือสิเห็นอยู่เนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นเพิ่นให้หกตัวเดียวครับ มันก็หกศูนย์แหละครับ ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นเด้อครับเด้อครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นวันพระใหญ่เนาะครับเนาะครับ ก็เป็นวันพระใหญ่ ครับ มีโอกาสได้มา หากับข้าวกับน้ำให้เพิ่นล่ะครับมื้อนี้ครับทางช่องก็ได้มาขอ ตัวดีครับ คือเลขหวยครับ ก็มาขอนำเพิ่นครับ มาขอนำเพิ่นประจำล่ะครับสำหรับปู่ตาผาขาวเด้อครับเด้อครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อจะบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขงามๆจากปู่ตาผาขาวเด้อครับเด้อครับ ครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลล่ะครับสำหรับผู้มักเด้อครับเด้อครับ ผู้ขัดกับพานครับ ภูมิเจ้าที่ครับภูมิเจ้าที่เด้อครับเด้อครับเอาไปพิจารณาเบิ่ง สำหรับตัวเลขงวดนี้ครับตัวเลขนำกันเด้อครับเด้อบาดนี้ครับ นะเออ
อืมได้โชคใหญ่หลายแต่อย่าง
หลายอย่างตัวก็บ่ทันได้บอก
โอ้มา
เอฟ ซี ดอกก็บ่ได้บอกผู้ใดดอก แต่ว่า
ค่ะเพิ่นได้โชคใหญ่
ได้ใหญ่อีหลีครับ
เพิ่นได้โชคใหญ่
ใหญ่สมมาพาควรหมดล่ะครับ
เพิ่นก็เลยมีหัวหมูมาไหว้ล่ะค่ะเหล้า
ครับ เออ
ค่ะมีเหล้ามีหัวหมูขนมหวานน้ำหวานน้ำแดงเนาะ
ครบมื้อนี้ครบเซต
ค่ะ
สำหรับปู่ตาผาขาว งวดที่แล้วก็เห็นตัวล่ะเพิ่นจัดหนักจัดเต็มเพิ่นให้แต่หกตัวเดียว
อืม เต็มเต็มเนาะ
เออแม่นบ่กะซั่น
หกศูนย์มันออก
ก็แล้วแต่สิ
ง่ายค่ะว่าสันนะ
หกตัวเดียวไหม
เออให้มาหก
เออ
งวดที่แล้ว
สำหรับ ข้อวิ่งก็วิ่งหกก็ถือว่าโอเคแม่นบ่กะซั่น
ค่ะงวดที่แล้วจุดธูปก็ได้เลขหกน้ำเพิ่นตัวเดียวตัวเดียวค่ะ บางท่านบางคนอาจจะลืมเนาะคลิปของเพิ่นก็ได้ปล่อยแต่
เออ
ช่วง ต้นๆก็ว่าได้ละไป
เออช่วงต้นละช่วงต้นละเฮามาเอา
ช่วงต้นๆก็ได้ปล่อยไปก็ได้ส่องตัวเลขอยู่ว่าได้เลขหกตัวเดียวก็เลยเอาหกไปจับเอาก็สิหกหนึ่งหกศูนย์ค่ะเอาง่าย
เออ คือคือหัวหมูนี่ เอฟ ซี เพิ่นได้ เพิ่นได้เลขเลขท้ายบ่เลขท้ายสามตัวบ่
ๆอืม
เออเพิ่นได้สิบสองใบ
บ่
เลขท้ายสามตัว เจ็ดเด้ เจ็ดศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง มันออกมันออกเจ็ด หนึ่งเจ็ดแม่นบ่ เลขท้าย เพิ่นติดตัวนั้นล่ะเพิ่นได้ตัวนั้นล่ะที่ เอฟ ซี เพิ่นได้เนาะ เพิ่นก็เลยให้หัวหมูมาอืม
ค่ะมื้อนี้ก็มาขอแนวทางต่องวดล่ะค่ะต่องวดประจำวันที่
อืม
หนึ่งมิถุนาเด้อปู่เด้อมื้อนี้ก็ให้ลูกหลานได้โชคได้หมานนำกันสุผู้สุคนเนาะท่านใดเข้ามาเบิ่งมาชมมื้อนี้
อืม
ก็ให้เพิ่น
ถือว่าโอกาสดี
ก็ให้เพิ่นได้โชคได้หมานนำกันล่ะปู่ ได้ตัวเลขแล้วก็ไปจับไปหาไว้เนาะลอตเตอรี่เพื่อมันสิบ่ลืมค่ะ ใกล้มือหวยออกเดี๋ยวจะลืมไปเป็นตัวใหม่เนาะก็สิแตะแล่นนำตัวใหม่ไปเรื่อยมื้อนี้ถ้าได้แล้วก็อย่าลืมอย่าพลาดเด้อค่ะเด้อ
อืม สำหรับปู่ตาผาขาวเพิ่นก็ให้บ่หลายตัวล่ะ
ลอง ลองจับตัวเลขไว้เบิ่งค่ะ
อืม
ปู่เพิ่นให้แล้ว
เน้นๆครับ
ตัวเลขของเพิ่นก็ให้มาแบบงามๆล่ะค่ะ เพิ่นสิบ่ค่อยให้หลายตัว ซื้อง่ายๆค่ะให้หลายตัวมันก็ได้ซื้อหลายเนาะหมดเงินหลาย ให้
มาจับมาจับตัวใดเพิ่นก็ให้ตัวนั้นล่ะ
ให้หน่อยเพิ่นก็สิบ่ได้ต้องลงทุนหลายค่ะมื้อนี้ก็
เออ อืม
มีหัวหมู น้ำหวานน้ำแดงเหล้าก็รินใส่แก้วให้เรียบร้อยล่ะค่ะ
ก็ถวายเพิ่นแล้วเป็นเหล้าไหไก่โตเนาะอ่า
ค่ะ หัวหมูกะหั่นให้พร้อมเรียบร้อยค่ะ
อืม
พร้อมน้ำจิ้มเด้อปู่เด้อมาอยู่
ครบเซตแล้วล่ะมื้อนี้
มาอยู่มากินมาสันแบบอิ่มๆแล้วก็ให้โชคลูกหลานซะบัดนี้สิขอตัวเลขนำปู่ได้บาดนี้
อืม อืม
จุดธูปไว้แล้วเลขธูปปู่เพิ่นลงมาตัวใดเนาะ
ก็ เพิ่นวนไปวนมานี่ ปกติเพิ่นวนไปวนมา
อ๋อเลขธูปปู่ลงมาแล้วแปดกับหนึ่งค่ะ
เออ อืมแปดกับหนึ่ง
แปดหนึ่งตัวข้างล่างกำลังใหม่ลงไป
ใส่
ค่ะ ตัวข้างล่างกำลังลงมาแล้วบ่รู้ว่าสิเป็นหยัง
ใส่ละเลขเอาเลขธูป
เอาเข้าไปเบิ่ง
เอา เอาเบิ่ง
เลขปูมาแล้วค่ะเลขปูมาแล้วโอ้งามงามงาม
เบิ่งไปก่อนเบิ่งไปก่อนเลยเออ แถวสามตัวแปดหนึ่ง
แปดมาแล้วแปดกับหนึ่งค่ะ
เอา อืมแปดกับหนึ่งเนาะ
เหลือรอตัวที่สาม
อ่า
รอตัวที่สามน้ำปูเดี๋ยวพาซองเบิ่งต้นน้ำต้นโพค่ะทำต้นโพต้นให้เพิ่นเนาะยับเข้าไปซองตัวเลขน้ำกัน ซองเบิ่งสิทาแป้งบ่เนี่ยให้จังใดเนาะ
ก็ทาก็ดีคือกันนี่เพราะว่าฝนตก ฝนตกเพิ่นอยากทาแป้งอยู่เพิ่นอาบน้ำอาบในอืม
บ่ทาก็ได้ดอกบ่ทาก็ได้ดอกมัน
เอา
ขอ
เอาเบิ่งไปนำกันเด้อ
ค่ะ ตัวที่สามปูจะเห็นตัวใดเนาะ
โอ้จั่งใดอุดมสมบูรณ์เนาะปู่เนาะมื้อนี้ ลูกหลานก็
ตัวที่สามตัวที่สามนั่งท่านได้ลงไปค่ะเดี๋ยวรออีกจักหน่อยเนาะตัวที่สามเพิ่นท่านได้ลงมา
ได้มาขอ
ค่ะ
ขอนำปู่ล่ะ
มานี่เพิ่นตอนนี้เพิ่นก็สิกำลังกินกำลังสันอยู่ค่ะเอาใจเย็นๆค่ะ
ครับ อืม
กำลังกิน อาหารที่เอามาไหวอยู่เหลือตัวที่สาม รอไปอีกจักหน่อยค่ะรอเวลา
ใส่ดูยังบ่ทันได้เห็นอยู่
นั่งท่านได้ลงค่ะรอตัวที่สามท่านได้ลง
อืม เบิ่งเลขตัว
ปูเพิ่นสันเขาไปนั่ค่อยไปนั่ทีละตัวช้าๆใจเย็นๆ
เพิ่นให้มา อืม โอ้แปดหนึ่ง แปดหนึ่งเต็มๆอืม
เข่าอยู่เด้นี่
ตัวสุดท้ายก็เป็นหนึ่งคือเก่า
มามามาแท้เลย
เออแปดหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งบ่เห็นแล้วบ่
หนึ่งตัวน่ะหนึ่ง
หนึ่งแท้บ่
เออหนึ่งตัวนั่นน่ะ
เอาเนี่ยขยับขยับไปกันนะเลขสี่กัน
เออ เอาฟันธงเลย ฟันธงโลด
บ่แมันเลข
ทางช่องเชียงยา
บ่แมันเลขสี่บ่มันเป็นแหลมแหลมคือเลขสี่
เออ คิดว่าเลขสี่แต่ว่าคิดว่าเป็นหนึ่งแหล้ว
ปลายปลายแหลมคือเหมือนเลขสี่นะเดี๋ยว
เอาลุ้นไปนำกันนะครับเด้อเอา แปดหนึ่งแหละครับมาแล้ว
แต่ว่าหนึ่งมาแท้เด้อค่ะเด้อเก๋ลำไยคำนวณแล้ว
ครับ ฟันธงเลยบ่
วิ่ง วิ่งงวดนี่หนึ่งเลย ฟันธงเลยหนึ่ง
แม่นบ่เออ ซื้อหยังก็ได้ขอให้แต่มีหนึ่ง
หนึ่งแท้แน่นอน
เออเอาฟันธงมาเลยเอา
คำนวณแล้วงวดก่อนคำนวณได้หก
เออเลขเกณฑ์ลำไย
ปูให้เห็นหกพอดีเห็นบ่เข้าเต็มเต็ม
เออแม่นอยู่ แม่นแม่น
เข้าเลยเมื่อกี้เนี่ย
อืม หกศูนย์
หกศูนย์เพราะว่าเกลำไยคำนวณได้เลขหก
อืม บ่หนีไปไส
มาจุดถูกปูยังได้เลขหก
งวดนี้เจลำไย คำนวณมาเด้อครับเด้อสำหรับตัวเลขเกเกลำไย
ได้หนึ่งแล้ว
คำนวณมาได้ติดหนึ่งครับ
หนึ่งแล้ว
ซื้อหยังก็ได้ขอให้แต่มีหนึ่งครับ
หนึ่งนี่แม่มาแท้ละสูตรสูตรนี่หลานสาวเพิ่นให้มาเฮ็ดเข้าตลอดอยู่
อืม อ๋อ เข้าตลอดบ่
แม่น
อ้าวเด็ดๆเด้อครับเด้อครับ
สูตรตัวเลขของเพิ่นนี่ถือว่าสุดยอดอยู่
นี่เป็นสูตรของเกลำไยเด้อครับอืม
คำนวณมามีหนึ่งมาจุดถูกปูก็ได้หนึ่งค่ะ
ครับ
ไปจับเอาเด้อมักหนึ่งตัวใดเดี๋ยวนี้ก็จะ
อัน มาแล้วก็มาหนึ่งนี่
เป็นหนึ่งแปดแปดหนึ่งเนาะปูเพิ่นให้แปดหนึ่ง
ชุดนี้ ครับสำหรับตัวเลขของปู่ก็ เฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็บ่ให้มาเนาะครับเนาะ
ฟันธง
ก็เป็นตัวเดียวเพิ่นฟันธงเลยครับ
ฟันธงเลย เอาหน่อยๆ
ครับ ก็มี แต่แปดหนึ่งแหละครับแปดหนึ่งนะครับเนาะ ครับแปดหนึ่งงามๆครับงวดนี้แหละครับ งวดวันที่หนึ่งนะครับเด้องวดวันที่หนึ่งพฤศจิกา มิถุนายนนะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับเนาะครับ สำหรับผู้มักนะครับเด้อสำหรับผู้คัดกับพานครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะสำหรับตัวเลขครับ อันนี้ของปู่ตาผาขาวนะครับเด้อครับ เป็นเลข ขอน้ำเพิ่นครับภูมิเจ้าที่ครับ มื้อนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องแล้วครับครับสำหรับตัวเลขก็ได้เรียนนำกันเนาะครับเนาะครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขผู้สุขคนนะครับเด้อครับ ครับโชคๆมันๆครับ แปดหนึ่งครับแปดหนึ่งเด้อครับเด้อครับ พบกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ